ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนพาไปเบิง น้ำของไหลจนจน มันสิแล้ง บ่จังใด สันดอกว่า สวัสดีครับพี่น้องครับครับมื้อนี้นะครับ กลับมาพบมาพ้อ กับตู้ลมคือเก่าครับมื้อนี้นะครับเช้าตรู่มื้อนี้นะครับกติพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลในแม่น้ำโขงนะครับเพิ่นเอาปลาขึ้นขายครับ เพิ่นสิมีเทคนิค มีวิธีการ มีการนำนวัตกรรม ของยุคปัจจุบันนี้มาปรับใช้ ที่แตกต่างจากโบราณจังไหนแน่นะครับและก็กระบวนการในการเอาปลาขึ้นก็จะไป นำไปสู่ท้องตลาดนะครับนั่นมีความยากความลำบาก จะได้ไหมครับมื้อนี้นะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาก็ยิ้มได้ครับ วันนี้ที่หน้าบ่อกิโลกรัมละห้าสิบแปดบาทกับพ่ออยู่ได้ครับพี่น้องถ้าเป็นหกสิบบาทขึ้นไปก็อยู่ได้แบบสบายๆครับสามารถ ทำเป็นอาชีพหลักเลี้ยงครอบครัวได้ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ท้องฟ้าโปร่งนะครับสวยงามมากนะครับริมฝั่งโขงนครพนมนะครับโดยเฉพาะที่บ้านตาลท่าตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมบรรยากาศเป็นยังไงครับ ไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ
ตัวกินเด็ก
ตัวกินเด็กว่าเจ้าอ่ะ
สนายไก่พี่เด็กดอก ที่แม่ค้าครับนี่แม่ค้า
มันมาถึงแล้ว
แอม เกษตรกรผู้เลี้ยงอย่างกตัวนะ แอม
เออถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แอม แอม เกษตรกรผู้เลี้ยงอย่างกตัว ครับพี่น้องครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยไปเลย
ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นการขึ้นปลาขายครับวันนี้ได้ห้าสิบแปดบาทครับพี่น้องครับห้าสิบแปดบาทวันนี้ โอ้ยสุดยอดมากครับ นี่ครับวิธีการขึ้นนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับพี่น้องครับกลุ่มหนึ่งสีอยู่ทั้ง น้ำโขงกลุ่มหนึ่งสีอยู่ทั้งเทิงครับพี่น้องครับกลุ่ม กลุ่มทั้งเทิงก็ที่มีหน้าที่นะครับมีหน้าที่ลากรอกนะครับลากรอก ครับชั่งน้ำหนักครับพี่น้องครับแล้วก็เอาปลาลงไปนะครับพี่น้องครับ ติดติด ติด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  ครับพี่น้องครับสำหรับกลุ่มที่อยู่ทั้งเทิงครับหนึ่งนะครับแม่ค้าก็จะมีหน้าที่ลงทะเบียนครับจด จำนวนปลาครับนะครับนะครับ นะนะครับที่นี่นะครับหน้าที่ชักลอกครับชักลอก บ่ได้แบกตัวแตกตัวแตนขึ้นแต่ก้อนแล้วครับเดี๋ยว <laughs> สมัยแต่ก้อนนี่แบกตัวแตกตัวแตนแล้วครับ อ่าไปแล้วครับขึ้นแล้วครับ ว้าย โอ้ยนี่ครับทางนี้ก็สิขึ้นมากครับพี่น้องครับ
คนคนตีคนเพื่อเอาเหล็ก
เก้าคือสอดกล้องนี้เอาไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมาเรามี
อาหารขึ้นราคาปลาลดราคาลงครับโควิดแห้งลดครับแต่ว่าการกินซ้ำเก่าครับพี่น้องครับ <laughs> ครับเพราะนั้นก็ดูแลกันนะครับเกษตรกรก็แก้ปัญหาโดยการรวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มแต่ว่าช่วงนี้ครับ ปลาทางเขื่อนน้ำเปล่าเขื่อนน้ำพุ่นจะขาดตลาดครับทางน้ำโขงของเขาก็ยังมีราคาก็ก็พออยู่ได้ครับตอนนี้ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว สำหรับคนเสือเหลือนั้นย่ำกลางเว้นล่ะครับ ย่ำกลางเว้นก็เป็นนายช่างครับย่ำตอนเช้าตอนแรง เกษตรกรผู้เลี้ยงเมียครับ ไปใช่แล้วเกษตรกรผู้เลี้ยงสาวลาวพูดครับเกษตรกรผู้เลี้ยงสาวลาวย่ำไก่ปลาได้ไปหาสาวลาวอย่างเดียว <laughs> ไอ้ขึ้นทะเบียนได้แอมเดอร์ <laughs> เดี๋ยวเราสิภาพลงไปเบิ้งครับลงไปเบิ้งครับพี่น้องครับ สิไปเบิ้งครับโอ้กำลังลงไปครับพี่น้องครับ อ๋อลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับ นี่ ว่าพี่พน้องลงไปเบิ้งกันตักปลาขึ้นขายครับพี่น้องครับ โอ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีเข้ามาในของประเสริฐวะ ของเก่งวะโอ้ของประเสริฐครับ ประเสริฐสุขภูวงศ์วันนี้ได้ห้าสิบแปดบาทครับโชคหมานครับวันนี้อยู่สบายปุ้ยดวงดีครับ โอ้โหครับขึ้นเลยครับดีครับ ไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับไซส์หนึ่งโลครับ สี่เดือนเต็มพอดีมาดิ สี่เดือนครึ่งครับ ใส่หนึ่งโลครับโอ้ยครับวันนี้ได้ โลละห้าสิบแปดบาทครับพี่น้องครับเข้ากับเก้ยมาเอ็ดคลิปนะครับของ ประเสริฐประสิทธิ์เทื่อนึงแล้วครับแต่ว่าโอ้วิวยอดวิวนะพันขึ้นครับพันขึ้น ยอดวิวนะครับรอบนี้ขายแต่เช้าครับ เจ้าของฟาร์มห้ามหดเลยครับมันหนาวครับวันนี้ <laughs> ต้องให้ตู้ล่มลงครับชิดบ่มีห้ำให้หด <laughs> เออ โอ้ครับเจ้าของฟาร์มใหม่ครับ ว่าที่เสียสุริยา นี่ครับผู้วง จักหลุมยาลงไหม ยาจักหลุมลง
พักก่อนเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวรถก่อน
นะครับรถคันใหม่คันนี้พอแล้วมั้ง นะครับสำหรับการขึ้นปลาของเฮ้านะครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้กะ ใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยครับใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ ใช้ลอกครับพี่น้องครับในสมัยแต่ก่อนนะครับโอ้แบกต้นแตกต้นแตนเลยครับขึ้นไปนี่ครับ สี่สิบโลห้าสิบโลนี่บ่ธรรมดาครับนี่ แต่ยางแบกห่ำเจ้าของขึ้นไปนี่กับโอ้สิตายแล้ว ตัวลมพันเลาะนะครับยางแบกห่ำขึ้นไปก็สิตายแล้ว
ไปไทยไล่สดทางใต้เลยแม่คนทางใต้ก็ขึ้น
วะ <laughs> เดี๋ยวมือดาก่อนมือดาก่อนมือดาก่อน
มีแต่ผู้หญิงได้
วะโอ้ โอ้มือดาก่อน เออเจ๊ผู้
แต่ว่าคนทางนี้มันเหลือคนมันเหลือเกิน
คนหลายเลยดิมีแต่มีแต่ไอ้คนหนุ่มครับ ไอ้ อันนี้นี่ครับพี่น้องครับอันนี้นี่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาครับ <laughs> แต่เกษตรกรผู้ เลี้ยงสัตว์นี่ครับผู้เลี้ยงสัตว์นี่สิส่วนมากสิเป็นผู้ยิ่งครับ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าไอ้ย่ำเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานี่ครับเอาเงินไปเลี้ยง <laughs> เมียสิดาบักสัตว์ครับ <laughs> เออสิเป็นผู้ยิ่งครับเพราะนั้นเกษตรกรกับเมื่อวานเมื่อก่อนกับผู้ใหญ่ประเดิมแสนชัยครับผู้ใหญ่บ้านบ้านแก้งกับประกาศให้ไปขึ้นทะเบียนครับ อย่าลืมบอกลูกบอกเมียไปขึ้นทะเบียนเด้อผู้เลี้ยงสัตว์ครับ เอารอบใหม่ครับมาอีกแล้วครับ หนึ่งช็อกกึบอุ้ย
เปลี่ยนปะ
เอ้ย ประมาณเท่าไหร่ดิ กระต้าหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่ ห้าสิบ
สามสิบ
สามสิบ สามสิบโอ้ยี่ห้าถึงสามสิบลงไปแล้วครับโอ้ นะครับพี่น้องครับการทำงานก็ทั้งเทิงกับทั้งใต้ก็ต้องประสานงานกันครับพี่น้องครับโดยเฉพาะ ไอ้คนขับรถต้องกะระยะให้ถูกนะครับต้องมาจอดมองไหนเบรกมองไหนนะครับไปย่ำไหนครับ สำหรับการเลี้ยงปลานิลที่ไอ้ปลานิลนะครับปลานิลนี่ส่วนมากกับไทยบ้านเฮากับที่ห้องว่าปลาซีพี ตามที่จริงแล้วนะครับตามที่แล้วเนี่ยมันเป็นซื้อปลานิลครับแต่ว่าบริษัทซีพีนะครับเอามาเปิดตลาดก่อนครับเอามาผ้าพีผ้าน้องเลี้ยงนะครับตั้งที่แม่น้ำโขงแถวบ้านนากระเสิบกันยุบไปแล้วครับพี่น้องครับ แล้วก็ผู้ที่ ผู้ที่พี่น้องครับผู้ที่นำมาบุกเบิกกับคนนี้แหละครับนี่คนที่ลงน้ำอยู่นี่ครับ
หกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดสอบหนึ่งวัน ที่จริงสอบเจ็ดสิบเจ็ดสิบหก
นะ
พันเบิดสี่สิบสอบผู้ดียังวะ
นะครับ นะครับคนที่กำลังอยู่ในบ่อเนี่ยครับพี่น้องครับทำก่อนเพื่อนครับบรรทัดฐานเฮ็ดก่อนหมู่ครับรวยแล้วครับเนี่ย <laughs> พี่น้องเขาก็ยังพากันเอ็ดครับเป็นรุ่นทดลองครับเสียงลุบเสียงได้ครับคนนี้ครับ แต่ว่าทุกมือนี่ครับโอ้ยนี่เบิ้งกระสังครับพี่น้องครับเบิ้งกระสังน้ำโขงนี่สุดสุดสายหูทุกตา
เดี๋ยวนี้มัน เดี๋ยวนี้มันตั้งกลุ่มแล้ววะที
เออ เพราะนั้นเดี๋ยวนี้นะครับในช่วงโควิดสถานการณ์โควิดนะครับ
จากเลี้ยงธรรมดามาเป็นกลุ่มเหมือน
กะ ก็ไอราคาราคากะราคาราคาปลากระลดนะครับ เนี่ยครับ ชาวบ้านนะครับเกษตรกรเขาก็ร่วมกลุ่มนะครับ ร่วมกลุ่มพ่อร่วมกลุ่มกันมีพลังแล้วนะครับทางหน่วยราชการก็เข้ามาช่วยเหลือโดยท่านนายอำเภอ มิตานนท์ปัญญานะครับเพิ่นก็นำกลุ่มนะครับมาแก้ปัญหาและชาวบ้านเขาก็ร่วมกลุ่มนะครับร่วมกลุ่มนะครับในช่วงที่ขายปลาบ่ได้กะ เอารถของไผของเฮานะครับรับซื้อให้เจ้าของในราคาที่ถูกแล้วก็ไปขายนะครับพอให้พ่ออยู่ได้ครับเพราะนั้นนะครับ การเฮ็ดกิจการซูมือนี่นะครับการเฮ็ด กิจการซูมือนี่นะครับส่วนมากแล้วนะครับสินค้านี่พ่อค้าจะเป็นคนกำหนดราคานะครับนะครับพวกเกษตรกรนี่ สิทธิ์ในการกำหนดราคานี่หน่อยครับแต่เพราะนั้นนะครับการรวมกลุ่มนี้จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ
เต็ก
แก้ปัญหาด้วยกัน นะครับแก้ปัญหาด้วยกันทำงานด้วยกันที่สำคัญก็คือเวลาขึ้นป่านี่ขึ้นคนเดียวสองคนบ่ได้ครับต้องช่วยเหลือกันนะครับ เพราะนั้นนะครับพี่น้องครับ นอกจากจะได้เงินได้คำได้อาชีพแล้วนะครับได้อาชีพแล้วนะครับการเลี้ยงปลาเนี่ยทั้งได้หมูได้ฝูงได้พี่ได้น้องครับ ขึ้นไปขึ้นมาเลยครับ วันนี้ได้ห้าสิบแปดบาทนะครับ ลูกนึงนี่เสร็จลูกนึงนี่ได้ฮอดตันตันสองปะ
ตันเจ็ด ตันส่วนมากจะตัน
เต็มที่ก็ ตันนี่แหละ
หนึ่งตันเนาะ
ตันกิโล
มาตรฐานนี่ตันนึงเนาะ
ครับพันกิโล
นะครับนี่นะครับพี่น้องครับหนึ่งหลุมนี่ถ้ามาตรฐานสี่เดือนนิดๆนี่ก็จะได้หนึ่งตัน นะครับแต่ถ้าต่ำกว่าหนึ่งตันนี่มินครับมินราคาถ้าราคาไม่ไม่สูงก็มิน ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับการขึ้นปลาของเฮากะเสร็จเรียบร้อยครับ เฮากะสิขึ้นฟังครับ <laughs> นะ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ฟังโขกครับพี่น้องครับ การขึ้นปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็สิจากลาพี่จากลาน้องนะครับ วันนี้นะครับมีภารกิจนะครับทางโรงเรียน ต้องไปดำเนินการวันหยุดเราไม่หยุดครับ ช่วงนี้กะ งดอ่อนไส้อยู่ครับ <laughs> นะครับครับสำหรับวันนี้กะ จากลาพี่จากลาน้องกันไปซ้ำนี่ครับพี่น้องครับ พบพอกันใหม่คลิปหน้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ตู้ลมพาเลาะในการเอ็ดคลิปแบบบ้านๆ ปันพี่ปันน้องได้เบิ้งครับ อยู่ดีกินหวาน ไว้ชาวบ้านคอยร่ำรวย ร่ำรวยสวัสดีครับ